ครับ <chuckles>
เอ้ยพอเข้าเว้าแกก็ความรับไปเว้าเรื่องไหนว่าค่ะ ผมก็ว่าถือว่าเว้าให้พอฟังมันโกนหูเรื่องพอว่า
<laughs>
โกนกับพริกกับแป๊กกันค่ะ ก็โกนกันค่ะ แล้วโกนว่าก็คืออะไรยืมมาขึ้น ช่างเฉยน่ะมาชอพอว่าค่ะ โกนว่าก็คืออะ แปดชิแปดชิ
80
แปดชิแปดชิบาทางเรื่อง
80ติปู่
เราโกนว่าเปิดคลิปเหมือนเรื่อง
ครับปู่
ช่างเคยว่าผมว่าถือว่าให้ฟังรู้ดอกผมก็ ผมไม่ได้ว่าค่ะ อันนี้รวม
ครับ
รวมคือหนึ่งนางละอองดาวอารังถือ500 บาท นายนิรันดร์อารังถือ500 บาทเอาบักนิรันดร์เคยคุณ อ๋อบักเยี่ยมนะ นิรันดร์บ่เนี่ย โอ้นายนิรันดร์อารังถือยืมกับบ่ว่องเร็วไปเนาะพ่อกับบ่หูจักแล้วว่าเช้าพ่อเป็นคุ้นๆนะ
ครับปู่ <chuckles>
คักเนาะ นางสาวชัยวิสา อารังถือนายชาราวุธอารังถือคนละ500 500ขอชะสมสั่งบุญคือพอคือข้างน้ำเพิงว่าทางครอบครัวของยืม นายนิรันดร์กับอีนางละอองดาวอีนางแตงโม
จ้ะ
เอา ให้ครอบครัวอยู่เด่นเป็นสุขแล้วลูกเด้อให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
ใบกันง่ายคักง่ายแน่เนาะถูกไหม ก็คือปาดข้อคอมันไงกระดอกกระเดีย
ตลอด
รอดว่ารอดกับงานนี่แหละอีนางบุญรอดก็ได้ นางบุญรอดขอคารวะอีพ่อ ว่าไงพ่อจะโชคจะหมานจะร่ำจะรวยไหมว่าค่ะอีนางบุญรอด ก็ค่อยปืนค่อยไปเสียมันรวยเช่นเดียวเขาก็ไปให้การให้งานเขาชื่อจะได้เอาค่ะแม่บ่ยืม
ครับปู่
คนเขาก็ใช้ช่องทางบุญไปน้ำเรื่อยกันตัว ถามว่านางบุญรอดขอคารวะจะได้โชคไหมพ่อได้ถ้าถือถูกนะลูกนะแต่ว่าพ่อให้ถือคือเรียกอีนางบุญรอดมันหัวหลานลืมพูดคืออะไร
36ติปู่ <laughs>
36 39
ถ้าเป็นอย่างคือบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองขอท้า
ให้ได้ฉายาใหม่36ละปู่
ป้า เขาได้เต็มชื่อ
เขาซื้อ07ก็ของซื้อ36 39
มาคือหัวหลังยืนคู่ขา เอาก็คือวันนี้นั่งบุกรอดเรื่อง
ครับ
เขียนให้เข้าไปปึกหลาย
ครับปู่
ถ้าจังไรก็บ่ได้หรอกถ้าเขาบ่เขียนให้นั่นน่ะ
ครับ
เขียนให้19นะเรื่อง
19แม่นบ่ปู่
บอกแต่เรื่องปึกหลายงามเลยถือว่าเขาก็บอกได้ว่าปูตาให้คือตัวนี้แล้วไปคือตัวมันบ่แม่นมาจังคือเรื่องเด้อ
ครับปู่
โอ้นางอีนางบุญรอด
ของถูกจ้ะปู่ คารวะ
อันนี้ของอีนางขาเฮือนขอคารวะองค์ปู่ตาปู่คือพระเขาเรื่องคือเก้าเก้าเปิดถามว่านางขาเฮือนกับมือโชคมือตลอดอะไรอีนางขาเฮือนบ่เข้ามือหรอก
จ้ะปู่
มือเรื่อยๆว่าที่15ก็จะได้อีกเรื่อง
ครับปู่
16ก็ได้อีกว่าเรื่อง
16ก็ได้บ่ปู่
สาธุ
ได้ทั้งเงินทางเฉยได้ทั้งเงินโชคลาภเรื่องได้ตลอดเรื่องแบบนี้อีนางขาเฮือนน่ะ
ครับปู่
จ้ะ
เฮือนก็เฮือนจะขายอื แต่ว่าเด้อแต่ว่าของเงินพอไปต่อขาเด้อจะไปต่อเด้อเหี่ยนเด้อ
บ่ต่อดอกจ้ะย้านเจ็บ
จงพอใจเงินสิ่งที่ตัวเองมืออยู่นะลูกนะ
จ้า
ถึงเฮาสิเป็นก็คือรูปห่างหายก็ตามว่าแต่เฮากินข้าวแซ่บนะลูกเนาะ
จ้า
ว่าแต่จะบ่ได้ไปขอผู้อื่นกิน
จ้า
อย่าไปเหงือกเด้อลูกเด้อ
จ้า
เขาถือว่าเฮาดังแมวจังได้ก็ตามลูก
<chuckles>
เขาถือว่าเฮาขาเหี่ยนจังได้กับภูมิใจเด้อลูกเด้อ
จ้า
เพราะว่าทางเคยบ่ให้อึดดูอึดกิน ขากแน่บ่ลืม
ครับแน่ครับ
เนาะเหี่ยนเนาะ
จ้า
มือโชคมือราบมือโชคมือหมายลูกอายุยืนเป็นชุก
เบิดแล้วค่ะ
หมดแล้วบ่เอาทั้งมือบ่ยืม
ยิ้มของยิ้มเด้
บ่มีครับ
เหมือนกันเนาะยืมเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวของยิ้มจ้ะ
ยิ้มอีกครับ
เหมือนกับมือกันจะยืม
เอาปู่ขันคารวะยิ้มครับ
มาเดี๋ยวปูไปข้างเอาบ่ยืม
<chuckles>
บ่ยืม
ครับ
โอ้จะคืออย่างเอาบัวกันกู ไกลๆคือได้ลูกไปหายืมกันตัว ไปเอาขันกันดิ
ครับปู่
หายืมมาบ่หอดตัวเนาะ โอเคไปก็ถือไปยืมก็เป็นห้าอีหลีเดี๋ยวว่ามันธรรมดา
<laughs> ค่ากากล่องเลยปู่
ปูเงิน
ได้เปรตคือบ่เช่าจะจังกับกล้องตกแค่หัวพอ
ขันคารวะยิ้ม ปู
คือพวกคือเกิดเงินกับบ่ใช่ดีกว่าจะไปใช้มือจะจ่ายไปใช่หรอ ยืมมา
ถือไว้แล้วปู่
แม่บ่ยืม โอ้ยเดี๋ยวว่าบ่ใช่โอ้ยยังไม่หน่อยโอ้ หากับบ่คือใจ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 เงินใจโตบ่ยืม ยังหน่อยเนาะ แหงเฮียเนาะ โอ้เอาเด้อเนี่ยบ่ได้เป็นหางเครื่องคือเขาเนาะ ไอ้คุ้มหางเครื่องวับวับแวมแวมก็ถึงใบ500ใบละพันอยู่แล้ว อันนี้ก็ของปูคือเนาะเฮ็ดไปตามที่ตามข้องเนาะเนาะ เอามือหน่อยก็กินตามหน่อยเด้อ เนาะ เอาเท่านั้นละเท่ายืมหายนั่นละ โอ้ยคือพวกคือเกินนะคือ
ครับปู่
มวนคักคือยืม
ครับ
มวนคักมวนแน่เนาะ
ปู แตงโม เพิ่มให้ยิ้ม
หาเจ้าที่กับพ่อไข่ด้วย ก็คือเพิ่มมาเพิ่มมาเด้อ แต่นอนพวกเด้อลมมันกับพาดไปนั่นแหละยืมไปหาไปทั้งคู่เอาปั่นกุ๊กปั่นเขียดได้เงินยืม ปั่นมือแข้งมือขามันได้เงินยืมมา
ครับปู่
ใช้จ่ายแล้วยังแรงจะไปหาเจ้าของดูเลย ให้บ่หาข้อว่าบ่อยู่ได้เงินยืมนะ
ครับปู่
ไม่ทางเป็นนะยืมเนาะ
ครับ
วันนี้เอายืมคารวะอีกพ่อขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้นะลูกนะเฮงๆแล้วก็รวยๆวันนี้จะพาไปว่าราชการ
ครับปู่
ไปข้างนอกคือเก้านั่นแหละ
ครับ
พ่อขับรถเองนี่ยืม
ครับปู่
ไม่ไปขับให้
ครับ
พ่อขับเองสบายบื้อไม่ยากกับใครเลยยืม
ครับ
บ่ได้ไปงงยากกับยืมนะ
ครับ
ยืมก็ขับรถของเจ้าของไป
ครับปู่
พ่อขับรถพ่อนี่ยืม
ครับ
บ่มีปัญหายืม
ครับปู่
แต่ว่าจะเอาปัญหามาหาพ่อยืม
ครับ
พ่อตกอีกเลยยืม กำปั่นเป็นกำปั่นเลยยืม
ครับ
จะมาหาเรื่องพ่อนะยืมนะ
ครับปู่
ดูดีๆนะ
ครับ
ต้องพยายามแล้วลูกเด้อดูดีๆห้ามเบายังเด็ดขาด
ครับปู่
เพราะฉะนั้นอาจจะบ่ปลอดภัยเนาะ โอ้โหนายกูนักเรื่องไหนวะค่ะ ทำไรทำกูบ่กล้าเข้าใกล้แล้วกูได้ถือขอบว่าถือขอบกำปั้นว่ากันว่าเนาะ
ครับ
อาโชคดีนะเยี่ยมนะวันนี้ไปทำงานไม่เป็นไร
ครับปู่
ปู่อนุญาตอยู่ดอกเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าคองเพิ่นรับรู้หมดแล้วล่ะว่าลูกหลานกำลังสิสร้างบุญกำลังสิคือข้าง ไว้เป็นมองอายุอาใช้นะลูกเนาะ
กระต่ายจ้ะปู
ไว้ใช้อายุอาใช้นักกระต่ายมาแล้วบ่
จ้ามันก็มาจ้ะ
เป็นจังไรจะเบิ่งหน้าโอ้ผู้หายกว่าเก่าเลยโอ้ใช่อยู่บ่ล่ะ
งามบ่ปู งาม
ว่าอาบน้ำรู้คือมันร้อนว่าคำว่าอาบบ่ได้ดอกคอว่าค่ะ
ครับ
ก็แจ้งตัวเขาก็ อุ้มลุ่มอึมลืมรู้ลืม
ครับ
ก็จะเบิ่งเด้อเนาะลืมเนาะแต่บ่คือหอบขึ้นอยู่บ้านเว้ย
ครับปู่
เอามือสง่าราศีเด้ออื้อนั่งกระตาจะพันมาหาพ่อ เนาะ
ครับปู่
นั่นล่ะค่อยปืนค่อยไปเด้อนั่งกระตาเด้อ
จ้าปู
พ่อเว้าเนี่ยก็อย่าไปเครียด
ลูกบ่เครียดจักเทื่อดอก
คันเครียดไปผูกคอตายเลยนะลูกเด้อ
บ่ตายแล้วปู
พ่อสนับสนุนเนี่ยผู้ใดเครียดให้พ่อน่ะ พ่อยุตืมเลย เนาะ
บ่ปูดอกจ้าอยู่นำปูนี่ล่ะบ่ทันอยากตาย
จ้างก็บ่ผูกว่าซั่นว่ามาหาอยู่พอเท่ากับผูกว่าซั่น เอาอีนางกระตาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
จ้าปู
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าหึงๆแล้วก็รวย
สาธุ
รวยบ่ได้กับพ่อขั้นบ่ถือเลขถือเบอร์ว่าค่ะ ก็สิพาไปร้ามึงเอื้อกระตา
จ้า
บททดสอบ สิไปบวชน้ำพอบอกว่าสิพาไป
ไปอยู่จ้าไปหมดแล้วคันปูพาลูกไป
ไปเมิด
จ้า
ไปจังไหนเนาะไปหมด
ไป ฮอดใจพุ่นปู่ไปเต็มร้อยเต็มพันพุ่นละจ้า
เต็มร้อยบ่โอเคเดี๋ยวพ่อจัดให้
พันพุ่นละปู่
กล้วยก็เอาไปที่ปู่ไปเบิดเนาะ
บอกอย่าเอามาน้ำเด้อเขาบ่รับเด้อจังหัน
ไป
เขารับไปค้นยืม
ไปเบิดเนาะปู่เนาะ
เฮ้ยกะที่
ย่างมาเรื่องของมึงน่ะมันบ่มันแน่เด้อ
จูงคุยไปจากสิ่ง
มันคือได้บาปปึงเด้อเด้อ
ครับปู่
คนฉันมือละคาบขั้วมันฉันกระโดด
กิน
มันบ่ได้เด้อมันไปกินเขาในบาทบ่ได้เด้อ มันกินงาเด้อ จะไปหาเฮ็ดบาปชัดจังซั่นเด้อมันคือได้บาปปึง
ครับปู่
เรื่องกระตาจะเอาไปหมดเด้อลูกเด้อไปเจ้าของ
จ้าบอก จ้า
ไปเจ้าของนั่นนะได้เอาไปหมด
จ้า
อย่าหลงทางไปคืออั่นยายบุญรอดเด้
คือไปก็คือเขาอีนั่งบุญรอดจับหัวชนกันอยู่ คือให้ไปบวชน้ำกันนั่นแหละ
จ้าปู่
ไปเงี้ยเงี้ยก็ฝุ่น ไปทรมานสังขารต้องเมืองเนาะ
ครับปู่
จ้า
ว่ามันถึงได้รสชาติแบบไหนนะ
ปู่ก็ทดสอบโดนเลยเป็นหนี้ใกล้ที่
ก็แล้วแต่เนาะลูกเนาะ พ่อมือบานกับมือทะลุมือบานมือเฮียนกับมันมือไป ก็คือเอาไม้คือมันเฮียนมันหกแล้วล่ะ เฮียนมันอยู่มาโดนแต่ว่าแม่บอกลูก
อยู่โดนนี่ปู่มันสิได้ YouTube ตอนเรา
ตูบต่อเราก็บ่ต้องดูหรอกลูก พอคือหาบานไม่ให้ พอกำลังถือคือเลย มองดูไหม คักแม่เนาะ
ครับปู่
ไปบวชคือพ่อเบาก็คือแม่จะสั่นละลูก
ปู่อย่ามา เขาก็สินำขาแล้วปู่เป็นหนี้เขายังถามทุกมื้ออยู่
เขาบ่นำขาดอกเขาบ่รู้จักหมองเพราะเสียวไปเที่ยงมันได้โกนไหม หาบ่เห็นดอกยืม
ครับปู่
บ่ใจขาดดอกอดเอากันคือฮอดแล้วว่าคือ16น่ะ รู้จักบ่
จ้าปู่
วันที่16จะได้โชคได้ลาภได้โชคได้มันวันนี้แม่ครูก็จะพาไป วังบาดาล จะไปขอพรจากองค์ปู่ท่านองค์ปู่ไงกูหันเด้อลูกเด้อ ไปเอาเพื่อก็คือให้ของดีถามว่าแม่ครูเอาธูปไปจุดบอกไม่ต้องจุด ไม่ต้องจุดนะลูกนะ
ครับปู่
บ่จุดก็ได้เลย
บ่จุดก็ได้บ่ปู่
ว่าข้าแม่ครูไปฟ้อนข้าแม่ครูไปเว้าได้เลย ฮักก็คือใจ
ครับตัวใดมันสิออกก็ดล ใจให้ยิ้มเว้า
บ่ได้โดนยากเรื่อง บอกชื่อเลย
ครับให้ยิ้มเว้าดู๋ๆเด้อปู่เด้อ
บ่ได้โดนไผบ่ได้โดนใจไผดอกเรื่อง
ครับ
ขั้นบ่ชื่อก็มีแต่คนขี้ร้ายเนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
ขั้นแต่เพื่อจะข่างขาขึ้นค้างเอาเท่านั้นล่ะ
ครับ
บ่ไปโดนบันดาลผู้ใดดอกแล้วแต่ผู้ใดถือชื่อนะคะยืม หมดยัง
แม่นิพาพร
อีนางนิพาพรมาแล้ววะ
จ้าปู่คิดฮอด
มารายงานตัวก่อนนิพาพร
จ้า
เอวไม่สตึงเท่าไหร่อีพ่อวันนี้อีพ่อจะให้ตัวไหนคุณได้ขึ้นมาถามเลยเลย
จ้าปู่
นางนิพาพรวันนี้ก่อนจะออกจากบ้านไปพ่อจะให้คือตัวไหนวะค่ะ ก็คือออกจากบ้านเรื่องนี้ว่าอีนางนิพาพร
จ้าปู่
ไปยึบเอาเด้ออีนิพาพรเด้อ
จ้า
ไปเอา9 คลิปนะ
จ้าจ้าปู่
9 คลิปนะลูก9 คลิปแล้วลูกเด้อ
90 จ้า
มันก็จะได้เร็วๆนี้แหละมันยังเคยรอ9 คลิป ช่วงบ่ายกับพ่อแม่ ช่วงบ่ายนะรู้ไหม
ครับปู่
อะไรเขียน นางไอ
จ้า
เอากระดาษขึ้นมา
เตรียมพร้อมแล้วปู่
อาหารกลางวัน วันนี้ข้าตำบักหุ่งเอาเขียนข้าตำบักหุ่งก่อน ใส่ปูดองด้วย เพิ่มบักพริกด้วย
ครับปู่
เขียนลงไป มันแพงเลยโคกรวมเลย
ครับปู่ ครับ
ตำบักหุ่งรวมมิตร ได้เท่าไหร่670
670
เขียนเข้าไป670เขาจะทำลูกร้านบ่ได้คือบุญเนาะมือละคนบ่มีเงิน
ครับปู่
อ่ะผู้ใดกิจกรรมบักหุ่งชุ่มกันก็มาเอา670เขียนยัง
เขียนแล้วจ้า
เขียนละปู่
ตามบักหุ่งแล้วยังมืออีกตามบักหุ่งแล้วก็บ่ได้เอาอะไร
ครับปู่
บ่ได้ข้าวปุ้น
บ่ได้เอาเนาะปู่
ข้าวปุ้นจักบาทรู้จักบ่
จักบาทครับ
ข้าวปุ้นเขาเรียกว่าขนมจีนนะ
ครับ
เอาข้าวปุ้นจาก5 ขีด เขียนลงไป5 ขีดข้าวปุ้น5 ขีด บ่แล้วอีกเรื่อง
ครับ
ตามบักหุ่งกับข้าวปุ้นบ่แล้วข้าวเหนียวอีก
ข้าวเหนียว
จะมันหลายอย่างเนาะอาหารการกินเนาะ ค่าข้าวเหนียวเหมาเลยเหมาแล้วมันหลายคนมาถึงไปอื่นเหมาเลย
ครับปู่
ค่าข้าวเหนียวอยู่ที่970
970
ข้าวเหนียว970มันก็คืออิ่มกันลูกหลานหลายคนเนาะ
ครับปู่
หมดทุกปั้นเจ้าสามตัวเธอของตัวก็บอกนะเนาะสบายเด้อเนาะ
ครับ
ได้ข้าวเหนียวเร็ว ปิ้งไก่หน่อย
ปิ้งไก่น้อย
ได้ปิ้งไก่หน่อยได้อิ่ม
ครับปู่
แก้เผ็ดนะอิ่ม
ครับ
ปิ้งละ10 บาทนะอิ่ม
ครับ
ปิ้งไก่เอา10 บาทเนาะ
ปิ้งไก่10 บาท
ปิ้งไก่10 บาทเนาะ
ครับปู่
ว่ามันพ่ออิ่มไปเลยอิ่มบ่ทันพ่อปิ้ง
แล้วแต่ปู่ครับ
โอ้ไข่อีกแล้วอิ่มไข่อีกต้มไข่ต้มไข่
ไข่ต้มไข่ติปู่
ผู้บ่กินไก่กับมือแขวบ่ดี
ครับ
เอาต้มไข่เนาะ
ครับ
เอาต้มไข่ มือจักหน่อยอยู่หันแล้วเดี๋ยววงกัน เอ้าคือเก้าคือไป
90
เก้าคือไปยืม
ครับปู่
เอาละมันได้เร็ว
ครับ
เร็วเรื่องเร็วง่ายอยู่หรอกเนาะ
ครับ
เอาแค่นี้จบค่ะสำหรับวันนี้นะ
ครับปู่
เอาแค่นี้นะลูกนะ
ครับ
เออเอาจังไปว่ากันใหม่นะลูกเนาะ
ครับ
อ้าวงั้นพระระเบิดดูดินังปัทมาวาไรตี้มาแล้วว่ะ
จ้าพ่อกับบักไส้ลา
ครับ
ปัทมาวาไรตี้พร้อมกับบอกชายร่าพ่อมาแล้วปลาทูว่าไงลูกเน่าหรือยังลูก
นิพาพร
ยังไม่เน่าพ่อยังไม่สั่งอีก เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ใกล้สิเน่าแล้วล่ะพ่อ
เอาอย่างนี้ เออพ่อเหมาหมดอะไร เหมาเข้าไปมือเหมาเข้าไป
จ้าพ่อ
พ่อเหมาปลาทูไปเขาอื้อนั่งปัทมาว่าอะไรจื้อข้าวปลาทูเอามาเกิดลูกหลานเนาะ19 บาทขายได้บ่ลูก19 บาท
ได้จ้าพ่อได้
ขั้นได้เอาแล้วลูกเด้อ
จ้าพ่อ
เอาหมดรถเลย เหมาหมดเลย
จ้าพ่อ หมดรถเลยบ่พ่อ
เหมาหมดมือเท่าไรเอาหมด
จ้าพ่อจ้าพ่อ
เด้อ เออ19 บาทได้ลูกนะลูกเนาะ
จ้าพ่อ
โอ้ถ้าได้ก็เอานะอีนางปัทมามาพอดีไหม
มาพอดีเลยติปู่
โอ้ยทำไมมาพอดีคักนังมา
ครับ
เอา19แล้วลูกเด้อเอาโชคมาดำด้วย
สาธุพ่อ
เออโชคมาดำดำด้วยขอให้ถูกหวยถูกผู้ถูกคนเด้อลูกเด้อหมูจ้ะเนาะ
สาธุ
เจริญเจริญลูกอ่ะ
สาธุสาธุปู่ ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับหลังจาก ขึ้นหอครับการนำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องสายบุญครับที่ฝากผ่านมาทางช่องแอดยิมนะครับเนาะรายชื่อก็หลายพี่น้องจดเบิดขึ้นเมื่อคืนนี่ครับสำหรับ FC ท่านที่ ฝากมาใหม่ครับก็ใจเย็นๆนะครับเด้อครับช่วงคันในอ่านไลน์ครับช่วงเวลาได้ว่างๆเดี๋ยวแอดยิมจะเปิดไลน์เบิกเนาะครับเนาะก็จะได้ถวายปู่ทุกผู้ทุกคนล่ะครับครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่ไว้วางใจ ให้ทางช่องครับเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องครับทางช่องกับเต็มใจนะครับเด้อเต็มใจเป็นสะพานบุญครับเพราะว่าก็ได้มาทำงานให้ปู่ชีพขาวปู่ตาเนาะครับเนาะ เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ทางไกลคือว่าอยู่ต่างประเทศแน่อยู่ต่างจังหวัดแน่ที่บ่มีโอกาสได้มาสักการะกราบไหว้องค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเฮาครับแอดยิมกะหรือว่า ทุกๆช่องครับก็ เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องที่จะบ่มีโอกาสได้มาครับมื้อนี้ครับ แนวทางของปู่ตาเนาะครับเนาะปู่ก็บอกว่านั่งขาเหียนโกนบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นว่าซั่นว่าครับนั่งขาเหียนโกนเทิงทั้งใต้เทิงๆเสียงโกนนั่งขาเหียนครับนั่งขาเหียนก็คือแฟนของสร้างเสยนะครับเนาะเสียงโกนนั่งขาเหียนก็คือ80เด้อพี่น้องเด้อครับ80ครับผม เสียงกลนางขาเหียนบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นว่าซั่นว่าครับสำหรับแม่รอดปู่ก็เว้าถึงแม่รอดแม่รอดงวดที่เมื่อกี้นี่ครับก็ไปทางใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นไปซื้อพุ่นน่ะ3936ว่าซั่นว่าปู่เลยบอกให้แอดยิ้มยิ้มไว้ยิ้มเอ้ยเขียนให้แม่รอดเด้องวดนี้คันบ่ถูก กะจักพอสิว่าจังได๋ว่าซั่นว่าเขียนปู่บอกเขียนให้แม่รอดเนาะครับเนาะ19เด้อพี่น้องเด้อ19ปู่ให้แม่รอดก็ถูกแทบทุกงวดเด้อครับเด้อแต่ว่าตัวเพิ่นจักเอาบ่เอาก็แล้วแต่บุญวาสนาของไผของมันแต่ว่างวดวันที่16 เมษายนนี้ครับปู่บอกแอดยิมเขียนให้แม่รอดครับ19ครับ19ตัวเดียวโคโลก็มาเข้ากับตัวเลขของคุณพี่นิดกับพี่ลุงโลดเนาะครับเนาะครับปู่ให้พี่นิดให้มาตั้งแต่มือแรกครับมือที่ไปเฮ็ด งานคนพิการครับชมรมคนพิการนะครับเนาะปู่ให้พี่นิดก็คือ190ก็อย่าลืมครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับปู่ให้พี่นิดมือแรก190มือมาล่ำถวายครับวันที่มือ 2-3 มือที่ผ่านมาครับปู่ให้พี่ลุงโลดกับพี่นิดก็คือ ให้พี่นิดนั่น790แต่ว่าให้ป้าลุงโลด970กับพิจารณาดีๆครับถูกคำเบาคำจ่าของปู่มีรางวัลครับสำหรับปู่ดึง สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ครับให้พี่นิดอยู่เทิงหอนะครับเนาะดึงให้909นะครับเนาะสำหรับดึงให้ ป้าลุงโลดครับดึงให้ป้าลุงโลดนั่นก็คือ909ครับดึงให้ป้าลุงโลด909แต่ว่าดึงให้พี่นิดนั่น7 909แต่ว่าดึงให้พี่นิด709แหละครับที่แอดยิมจำได้เนาะครับเนาะดึงให้พี่ลุงโลดก็คือ909ครับครับผมสำหรับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ปู่บอกว่าตำบักฮุงแพงแพงได้ยิ้มตำบักฮุงแพงแพงได้สันโคกละ670 บาทนะครับเด้อค่าตำบักฮุงสำหรับค่าข้าวปุ้น50 บาทข้าว แนวทางครับ
709กับ909
ครับแนวทางมื้อนี้ครับสำหรับค่าข้าวเหนียว ครับก็970 บาทก็มาตรงกันนะพี่น้องเด้อพี่น้องจำคำนี้ได้บ่ปู่ว่ามื้อนี้แอดยิมก็ขี่รถแอดยิมไปเฮ็ดบุญมื้อนี้ปู่สิเป็นคนขับรถมาแดงคันนี้ครับทะเบียนก็02071แม่นบ่ปู่เป็นคนขับก็บ่แน่เด้อครับเด้อ970 971ก็อย่าลืมครับผมหรือว่า920ครับสำหรับ FC สิไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพราะว่าปู่เป็นคนขับเด้ปู่เป็นคนขับก็ต้องอยู่ทางหน้าอยู่แล้วครับ970ตัวปู่บอกเนี่ยก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าปู่เป็นคนขับเนาะครับเนาะเอา2ออกเอาเก้ามาใส่ครับไอ้ไหนก็บ่แน่บ่นอนเล่น เสี่ยงโชคซับกันไปเลยครับนี่ครับเมื่อวานนี่สามัคคีแอดยิมกับซับอยู่นี่แหละครับเมื่อวานกินมะพร้าวท้องแตกแอดยิมครับผมเอามื้อนี้มาใหม่ปู่สิเป็นคนขับเด้อครับเด้อมื้อนี้ครับมื้อนี้ปู่ตาสิเป็นคนขับรถเองบ่ให้ผู้ใดขับว่าซั่นว่าพ่อสิขับเองมันนักเลงใส่พ่อบ่ได้ว่าซั่นว่าก็มาติดตามไปพร้อมๆกันครับสำหรับค่ามาฮอดค่าข้าวเหนียวครับค่าข้าวเหนียว970สำหรับค่าปิ้งไก่10 บาทพี่น้องค่าปิ้งไก่10 บาท10 บาทก็อยู่ในป้ายทะเบียนมาแดงคือเก่าเด้อครับเด้อ0มัน2071กันบ่ครับก็มาอยู่ในป้ายทะเบียนคือเก่าครับผมแล้วก็มี ค่าต้มไข่อีกเด้อบัดนี้ค่าต้มไข่ก็90 บาทเด้อบัดนี้พี่น้องค่าต้มไข่90 บาทครับสำหรับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ปู่ก็ว่ามีเป่าอยู่เด้อครับเด้อวันนี้รูดเป่าว่าซั่นเว้าขึ้นมาเทื่อแรกครับสำหรับ ครับแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ FC แคปหน้าจอไว้ครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆเด้อครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกช็อตหนึงครับส่วนทางช่องนะครับเนาะจะไปถ่ายทำพูดละครับอยู่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ครับอยู่ทางวัดบ้านผือครับแอดยิมจำชื่อวัดบ่ได้นะครับเนาะทางวัดบ้านผือครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแม่ครู่จะพาลูกศิษย์ลูกหาครับนำต้นผ้าป่าครับไปถวายวัดบ้านผือซอยเฮ็ดซอยสร้างร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเมื่อวานนี้แอดยิมก็ไปครับไปถ่ายทำบริเวณที่ ปู่ตาสิซื้อถวายวัดหรือว่าแม่ครู่หอมหวนเฮาครับจะพาลูกศิษย์ลูกหา ซื้อที่ดินพื้นนี้ครับถวายวัดเพราะว่า ที่ดินวัดก็มันก็แคบครับมันก็ยังบ่เพียงพอแอดยิมไปเบิ่งแล้วเมื่อวานนี้ครับเพิ่นแม่ซี่เพิ่นก็บอกว่าครับแม่ขาวหรือว่าแม่ซี่เพิ่นก็บอกว่าไปเดินจงกรมอยู่ที่เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นอยากแพงว่าซั่นว่าปู่ตาเลยจัดให้เลยครับจัดให้แบบว่าครับถวายวัดเนาะครับเนาะ ครับผมครับ ครับบ่ครับ ถวายวัดครับก็ขอให้บุญกุศลที่พ่อแม่พี่น้องครับร่วมบุญร่วมกุศลมาครับกับปู่ชีปะขาวปู่ตาหรือว่าแม่คู่หอมหวนเฮาครับก็ขอให้บุญกุศลที่เฮ็ดมาสร้างมาครับท่านมาลอยครับก็ขอให้ขึ้นมาเป็นร้อยร้อยร้อยล้านเด้อครับเด้อทุกผู้ทุกคนวันที่ 16 เมษายนนี้ครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนทั่วโลกทั่วประเทศนะครับเนาะให้โชคโชคมันมันลำลำรวยๆน้ำกันก็อย่าลืมตัวเลขที่ปู่ให้พินิจแล้วก็ป้าลุงโลดนะครับเนาะมือมาล่ำถวายครับให้970ให้ป้าลุงโลดแต่ว่าให้พินิจ790ครับแต่ว่าให้พินิจมือมามือแรกครับมือไปงานคนพิการนะครับเนาะ ชมรมคนพิการ 190ครับเป็นตัวเลขตัวเดียวตัวเก่ากันคือเก่าเพราะว่าจะเป็น97 90 19ครับหรือว่า70จังซี่ครับผม70รถมาแดงเด้ดีบ่ดีเด้970แล้วก็อีหยังก็บ่แน่บ่แน่หรอกครับพี่น้องหรือว่า790นะครับเนาะอีหยังก็บ่แน่บ่นอนครับเฮาก็หยิบหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกท่านครับโซกโซกมันมันลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนครับที่ร่วมบุญร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันมาระยะยาว3 ปีมานี้ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับสำหรับมื้ออื่นครับแม่ครู่ก็ยังสิพาลูกศิษย์ลูกหาครับเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดป่าโน่นจำปาเลยครับเด้อครับ FC ที่จะมาครับเราต้องโทรมาก่อนเพราะว่ามื้ออื่นบ่ได้อยู่ครับบ่ได้อยู่เด้อครับเด้อได้ยินแม่ครู่ว่าจะไปแต่เช้าครับจะเป็นวันที่11 11 12ว่างครับ11 12ว่างเลยครับเด้อมาก็มาช่วงเช้าครับเพราะว่า10วันที่12สิมี FC มาจากต่างจังหวัดหลายท่านอยู่ครับที่โทรมาผ่านมาทางช่องแอดยิมนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดครับแอดยิมก็ได้บอกแม่ครู่ให้แล้วหรือว่าจังหวัด วาดิตทางอุบลราชธานีครับแอดยิมก็ได้บอกแม่ครู่ให้แล้วนะครับเนาะครับก็เตรียมตัวมาแต่เช้าเด้อครับเด้อครับก็เดินทางมาด้วยความปลอดภัยให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่เดินทางไปเดินทางมาให้มีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะขอให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตครับวันที่16เมษายนครับก็ขอให้ ล้านแตกทุกผู้ทุกคนมาแม่นหัวล้านแตกนะครับเด้อให้เงินล้านแตกครับให้แตกทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ FC ทุกท่านทุกคนครับพ้อกันอีกประมาณบ่าย 3เด้อครับเด้ออยู่วัดป่าพุ่นนะครับบ้านผือครับให้สวกๆมันๆฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ